บทเรียนน้ำท่วมแม่สายเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ทำให้หลายหน่วยงานหาวิธีรับมือกับปริมาณน้ำมหาศาลซึ่งมีต้นน้ำมาจากเมียนมาแม้ว่าจะมีการติดตั้งระบบเตือนภัยและเครื่องมือวัดระดับน้ำเพื่อคาดการณ์ได้ ล่วงหน้านะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก็พอจะบอกได้ว่าอาจยังไม่เพียงพอครับ
ตีสองสี่สิบห้าค่ะ รอบสอง มาเร็วมากน้ำขึ้นเร็วมากเลยค่ะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านในตลาดสายลมจอยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายส่งมาในไลน์กลุ่มคลังข้อมูลน้ำอำเภอแม่สายครับซึ่งมีสมาชิกเกือบ สี่ร้อย คนเพื่อแจ้งเตือนระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อตอนตีสองกว่าๆและยังมีชาวบ้านอีกหลายคนครับส่งคลิปมารายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ ในคลิปชาวบ้านบอกว่าน้ำมาเร็วครับและไม่ทันตั้งตัวแม้ว่าหลายคนจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าจะมีฝนตกลงมาในช่วง สามถึงสี่ วันนี้ น้ำจากลำน้ำสายยังล้นตลิ่งท่วมชุมชนต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ครับจะเห็นว่าจุดที่น้ำล้นตลิ่งและเข้าท่วมเป็นจุดเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็คือบริเวณหัวสะพานฝั่งตลาดสายลมจอยครับจุดนี้น้ำย้อนเข้าไปท่วมตลาดอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะกั้นกระสอบทรายแล้วนะครับเช่นเดียวกับอีกฝั่งก็คือบริเวณตึกสายชนพลาซ่าที่น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนอีกหลายชุมชนครับ ถามว่าหน่วยงานในพื้นที่นะครับมีการแจ้งเตือนหรือไม่นะครับฝนตกหนักหรือไม่คำตอบก็คือมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าครับจะมีฝนตกในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ในระดับพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมสำนักงานสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือว่าสสน.นะครับมีการจัดอบรมผู้นำชุมชนในอำเภอแม่สายสร้างองค์ความรู้เพื่อให้รับมือกับน้ำท่วมและก็สอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Thai Water ครับเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำในลำน้ำสายโดยให้ผู้นำชุมชนนำความรู้ไปใช้กับกับประชาชนแล้วก็ปรับใช้ให้กับชุมชนอย่างเหมาะสมครับ หนึ่งในเครื่องมือที่พื้นที่มีอยู่ขณะนี้นะครับก็คือสถานีโทรมาตรที่มีมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา สภากาชาดไทยนะครับไปติดตั้ง สี่สถานีโดยสามสถานีนะครับอยู่ที่เมียนมาครับจุดแรกอยู่ที่บ้านบ้านโจดาตาห่างจากแม่สาย ยี่สิบสี่ กิโลเมตรชาวบ้านสามารถเข้าไปดูสถานการณ์น้ำได้จากแอปพลิเคชันครับจากจุดแรกกว่าจะมาถึงที่แม่สายก็กินเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครับทำให้มีเวลายกของขึ้นที่สูงได้ซึ่งครั้งนี้ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลนี้ก็คาดว่ายังมีน้ำอีกหลายก้อนที่รอหลากมายังแม่สายด้วยนะครับ ส่วนสาเหตุที่เกิดน้ำท่วม ซ้ำในครั้งนี้นะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบจากน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับลำน้ำสายวันนี้นะครับไม่ได้เหมือนในอดีตเพราะว่าท้องน้ำตื้นเขินจากโคลนที่ทับถมหลายเมตรครับแม้ว่าฝนตกไม่มากก็พร้อมจะล้นตลิ่งได้การเติบโตทางเศรษฐกิจทำให้เมืองขยายมีการสร้างตึกรุกล้ำลำน้ำสายบีบทางให้แคบลงและยังมีปัจจัยควบคุมไม่ได้ก็คือโคลนที่เกิดจากการทำเหมืองที่ต้นน้ำฝั่งประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ปริมาณฝนมากขึ้นแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ถามว่าใครทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่แม่สายก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างภาพที่เห็นในขณะนี้นะครับก็คือทหารช่างกำลังสร้างพนังกั้นน้ำชั่วคราวกึ่งถาวรนะครับซึ่งเป็นการก่อสร้างตั้งแต่บริเวณชุมชนหัวฝายตามแผนจะสร้าง สามจุดหก กิโลเมตรครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้ตึกที่ล้ำออกมาในลำน้ำสายเป็นแนวกั้นน้ำโดยจะใช้แผ่นเหล็กติดตามช่องประตูหน้าต่างครับเพื่อไม่ให้น้ำทะลุเข้าไปในชุมชนได้ ส่วนการขุดลอกแม่น้ำสายที่อยู่ในความรับผิดชอบของเมียนมาก็เริ่มมีการขุดลอกแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ค่อยคืบหน้ามากเท่าไหร่ครับ ขณะที่การขุดลอกน้ำรวกที่อยู่ในความรับผิดชอบของไทยมีอุปสรรคทำให้การทำงานล่าช้าเพราะว่าขณะนี้มีฝนตกต่อเนื่องครับ ไม่ใช่แค่น้ำท่วมที่ชาวแม่สายต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ยังมีปัญหาสารหนูในลำน้ำที่วันนี้นะครับนายอำเภอแม่สายเตือนให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมทางน้ำโดยตรงงดเว้นการแช่น้ำเป็นเวลานานครับแต่น้ำท่วมที่ยังไม่รู้แนวทางการจัดการที่ชัดเจนก็ทำให้คนแม่สายตกอยู่ในความเสี่ยงหลายด้านครับ ชาวอำเภอแม่สายที่ลงไปเก็บของท่ามกลางน้ำท่วมก็บอกด้วยนะครับพวกเขารู้สึกมีอาการคันตามร่างกายหลังจากที่สัมผัสน้ำที่ท่วมในวันนี้ครับ
เราได้แช่น้ำนานไหมครับกว่าจะเกิดอาการคันเนี่ย
ก็ น่าจะประมาณสี่สิบนาทีครับ
มันมันคันยังไงฮะคันไปทั้งตัวหรือว่าจุดที่เราโดนน้ำ
มันคันแถวเฮาโดนน้ำอย่างเงี้ยครับ
อืมคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับไอ้เรื่องมีสารหนูอยู่ในในน้ำสายอย่างนี้หรือเปล่าครับ
นอกกับบ่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม
ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปไม้ผลและสินค้าทางการเกษตรแม่สายบอกว่าทั้งน้ำน้ำท่วมและก็สารหนูนะครับเป็นสิ่งที่ชาวแม่สายต้องเผชิญแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้และยังไม่รู้ว่าอนาคตของชาวแม่สายจะใช้ชีวิตในพื้นที่อย่างไรต่อไปครับ
ถามว่ารับมือยังไงมันมันไม่มีวิธีการรับมือมันมีเป็นคล้ายๆภาวะจำยอม จำยอมที่ว่าเราต้องใช้น้ำประปาที่มีสารปนเปื้อนสารหนู ซึ่งเราเคยเราว่าในชุมชนมีการโพสต์สอบถามว่าปริมาณค่าปริมาณสารหนูสะสมในน้ำประปาเนี่ยมีเท่าไหร่ซึ่ง ไม่มีคำตอบจากภาครัฐนะว่า แต้มตรงนั้นอ่ะมันเท่าไหร่แล้วมันปลอดภัยจริงไหมมีหน่วยงานภาคเอกชนมหาลัยมแม่ฟ้าหลวงราชภัฏหรืออะไรเงี้ยมีการมาตรวจวัดค่ามาตรฐานซ้ำซ้อนเพื่อยืนยันตัวเลขนั้นไหมซึ่งถามว่า ประปาจะหยุดเลยสมมติสารหนูมันมีเยอะมากแล้วหยุดเลยอ่ะมันก็มีผลอีก ซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนไง คือเป็นภาวะจำยอมหมดเลยแบบว่า ไม่ว่าจะขึ้นจะสูงจะต่ำน้ำต้องใช้ประปาต้องซักเสื้อผ้าแต่ว่าอาจจะหลีกเลี่ยงในการที่จะทำมาเป็นน้ำแกงน้ำต้มอะไรพวกเนี้ยหลีกเลี่ยงได้ในช่วงนี้แต่ว่า น้ำใช้ที่จะต้องซักเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ล้างจานเราก็ต้องรับสภาพเพราะเราทำอะไรไม่ได้ไง
ข้อมูลจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำระบุว่าฝนตกหนักบริเวณอำเภอแม่สายเมื่อคืนนี้ปริมาณฝน เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรครับในระยะเวลาเพียง สอง ชั่วโมง ระดับน้ำในแม่น้ำสายที่บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งตลาดสายลมจอยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สาม เมตรและเริ่มล้นตลิ่งช่วงตีสองครับและระดับน้ำสูงสุดเมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาทีสูงกว่าตลิ่งประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนสาเหตุที่น้ำลดช้าเพราะว่าน้ำจากต้นน้ำไหลมาสมทบปัจจุบันระดับน้ำในแม่น้ำยังสูงกว่าตลิ่งประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรและลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าฝนยังไม่ตกซ้ำนะครับแม่สายจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับแต่ถ้าฝนกลับมาตกหนักอีกรอบนึงนะครับก็เป็นไปได้สูงว่าแม่สายจะกลับมาท่วมซ้ำอีกจากปัจจัยที่ได้เล่าไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ครับ